ยืดตัวให้ตรงอวดคุณพ่อคุณแม่นะคะอพยพร้อม ยอดเยี่ยม
เรียนเชิญคุณครูนะคะ คุณครูที่ วันนี้เด็กๆมีเพลงนะคะมาฝากมามอบให้กับคุณครูมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ ก่อนที่เด็กๆจะจาก โรงเรียนนี้ไปเพื่อไปเรียนต่อในชั้นป หนึ่งนะคะอพยพร้อม
โทรศัพท์หนูแท็บหนูอยู่ไหนอะ ทำไมไม่เอามาถ่ายให้น้อง มองหาปลาดูสิ ข้างหลังมีไหมส่องดูสิไม่ต้องออก
มือทาบไว้ที่อกค่ะ มือเด็กๆทาบไว้ที่อกนะคะ วันนี้มีกล้องประมาณ สามพัน ตัวกำลังดูหน้าเด็กๆอยู่เด็กๆ
อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สอนงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอยากรู้ คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ น้อมรับเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยยามมาแผ่วพานของครู ขอกุศล
โอ้ยบางจอบางจอ
ช่วยครูมีสุขช่วยนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ มากราบเคารพคุณท่าน
บอกน้องดึงหมวกขึ้นนะ
กตัญญู โรคและภัย
บอกให้ดึงขึ้น
ขอกุศลของบุญคำช่วยครูมีสุขชั่วนิรันดร
เอาหมวกขึ้น มันยิ่งดึงลงมาลึกกว่าเดิมอีก
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
รักนะเอาหมวกขึ้นหน่อยเอาหมวกขึ้น เออ
ได้ท่อนสุดท้าย โอ้ จะเป็นลมบอกให้เอาขึ้นยิ่งเอาลง
เก่ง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  มีอะไรอีกไหม มากูมาจะสู้หนึ่งสองสาม โอ้ยังต่ออีกต่ออีก
มืออยู่ที่อกนะคะโยกตัวตามไปด้วย
เอออย่างนี้ก็ยังโอเคหน่อยยังเห็นหน้าชัดๆโอ้ย
เฮ้ย พ่อ
แต่วันที่พวกเรานั้น รู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บอก
เลิฟเนี่ย
สุดยอด ให้มัน
โอ้ยแม่ปวดแขน
แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจ ครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวหมดจนใครก็ดึงไม่อยู่
ห้านาที
พวกเราเองก็
ร้องให้ดังให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจด้วยเลยนะคะ